เรื่องเงินทองจะราบรื่นด้วยสามบุญใหญ่พาชีวิตดีเท่าทวีคูณสวัสดีมิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับไร้สาระ Channel ในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับในช่วงผลกรรมไม่ดีส่งผลกับเราบางครั้งเหมือนมืดแปดด้านมองไปทางไหนเจอแต่ทางตันหันไปทางไหนไม่มีใครเหลียวแลหรือบางคนยังโดนทำร้ายจิตใจจนแทบหมดกำลังใจเลยไม่ต้องโทษใครหันมาพิจารณาผลนั้นมาจากกรรมของเราทั้งนั้นแต่เราพลิกฟื้นได้ด้วยปาฏิหาริย์แห่งบุญด้วยบุญของตนที่ทำมาจะพาฝ่าความมืดมิดนี้ได้สามบุญใหญ่ที่อยากจะให้เร่งทำถ้าจะไปไม่ไหวแล้วหรือที่ดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปบุญแรกก็คือบุญจากการกตัญญูกตัญญูใครล่ะพ่อแม่เลยอันดับแรกท่านมีบุญคุณที่หาประมาณมิได้ทั้งให้กำเนิดทั้งอุ้มชูทำให้เราจากวิญญาณเป็นคนในวันนี้แค่สำนึกก็คงไม่พอเราต้องตอบแทนท่านอย่างดีที่สุดเท่าที่กำลังคนที่ทำบุญกับพ่อแม่นั้นวันที่เรามีภัยวันที่เราเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสบุญนี้จะพาหลุดจากกรรมแม้ท่านล่วงลับไปแล้วบางท่านก็ไม่ได้จากไปไหนยังคงเฝ้าดูห่วงใยเป็นเทวดาคอยคุ้มครองเราอยู่มันสร้างบุญอุทิศให้ท่านบ่อยๆขอบุญจากท่านช่วยเรานอกจากนี้พ่อแม่เราคนรอบข้างเราไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเพื่อนหรือแม้แต่คนที่เราไม่รู้จักเคยช่วยเหลือเราเวลาเราลำบากเคยอุ้มชูเราเมื่อมีโอกาสเมื่อมีกำลังก็จงตอบแทนเขาแม้ข้าวหนึ่งช้อนน้ำหนึ่งขันคือสิ่งที่เรารอดมาได้ตอบแทนคุณเขาเราจะรอดนะบุญที่สองก็คือบุญของตัวเองที่สร้างขึ้นมาในภพนี้ทั้งจากทานจากภาวนา จากศีลทั้งสามทางนี้เป็นบุญใหญ่ที่จะพาเรารอดคนไม่มีบุญของตัวเองนั้นไม่มีทางพ้นได้เราต้องมีฐานบุญของตัวเองทานไม่มีเงินอภัยทานนำได้เมื่อมีบ้างก็ทำสลึงสองสลึงด้วยจิตที่บริสุทธิ์อันยิ่งใหญ่ผลบุญมากกว่าเงินพันล้านอยู่ที่ศีลบริสุทธิ์จิตบริสุทธิ์แม้อดตายจะลำบากเพียงไหนอย่าผิดศีลต้องอดทนอดกลั้นอย่าเพิ่มวิกฤตให้ตนเองเราต้องซ่อมและสร้างไปด้วยกันยึดหลักพรวิเศษของพ่อเอาไว้จงแน่วแน่แก้ไข ในสิ่งผิดภาวนานั้นเป็นบุญมากฝึกหัดสวดมนต์ภาวนาทำสมาธิระงับจิตที่ร้อนรุ่มฝึกใจให้เย็นลงและปลงให้ได้อะไรที่เสียไปแล้วปล่อยมันไปไม่เคยทำไม่เป็นไรเริ่มใหม่ได้ทุกเวลาบุญสุดท้ายก็คือบุญแห่งการให้อโหสิกรรมและขออโหสิกรรมบ่วงกรรมที่รัดเราเอาไว้นั้นที่ดึงเราไว้ส่วนหนึ่งไม่ให้เดินหน้าไม่ให้พบกับอะไรเลยปิดโชคปิดลาภปิดความเจริญนั้นก็คือเจ้ากรรมนายเวรปลดปล่อยซึ่งกันและกันเถิดหนาอย่าได้มีเวรกรรมต่อกันเริ่มที่เราต้องให้อภัยกันให้อโหสิกรรมกันก่อนปลดเชือกฟังเราแล้วไปขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตที่มีชีวิตก็คือคนสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เขาเราเคยอาฆาตเขาทั้งบริวารพี่น้องเพื่อนหรือแม้แต่พ่อแม่เราที่บางครั้งท่านอาจเผลอท่านสร้างกรรมกับเรามันฝังในจิตของเราบุญและกรรมนั้นมันบันทึกในจิตเราเราซ่อนใครซ่อนได้แต่เราซ่อนกรรมมิได้ให้อโหสิกรรมทุกวันเถิดเพราะเราคงผ่านภพชาติมามากมายหลายคนที่ทุกข์ทรมานเขารอการปลดปล่อยจากเราและเราก็ทุกข์ทรมานจากกรรมที่เราทำเช่นกันเราต้องขออโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวรด้วยหากทำได้ทุกวันจะดีทุกวันมิตรทั่วแดนแฟนที่รักทุกท่านครับสามบุญใหญ่ที่ว่านี้ใครทำได้ตลอดเวลาปาฏิหาริย์แห่งบุญอันยิ่งใหญ่จะพาพ้นไปจากความมืดมนทั้งปวงด้วยบุญของตัวเราด้วยความดีของเรา และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้จะเริญในบุญขอพระคุณสวัสดีครับ